พบเพียง100คนในโลกไอน์สไตน์จูเนียร์หนูน้อยเกิดมาพร้อมสิ่งพิเศษพบเพียง100คนในโลกเหมือนกัน <laughs> ทรงผม หนูน้อยวัยเตาะแตะชาวอเมริกันถูกเปรียบเทียบกับคนดังระดับโลกอย่างอัลเบิร์ตไอน์สไตน์และบอริสจอนสันเพราะเกิดมาพร้อมกับภาวะหายากแสนพิเศษเลยาเดวิดอายุเพียง17เดือนได้รับการวินิจฉัยว่าเป็น Uncombable Hair Syndrome UHS เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาโดยภาวะดังกล่าวเกิดขึ้นนั้นทำให้เส้นผมของหนูน้อยมีลักษณะแห้งชี้ฟูที่ไม่สามารถหวีให้เรียบแบนลงได้ซึ่งส่วนใหญ่จะพบในคนที่มีผมสีอ่อนและพบเพียง100รายในโลกเท่านั้นแม้ว่าจะไม่มีวิธีรักษาแต่อาการมักจะดีขึ้นหรือหายไปได้โดยสิ้นเชิงในช่วงเริ่มต้นของอาการเป็นวัยรุ่น
อืมเราก็ใช่
น้องยังเด็กอยู่ คือจะเป็นหัวฟูๆไปเลยเดี๋ยวดู
หัวชี้ตั้ง
ใช่นี่เห็นไหมดูผมน้อง
อืม
คนไทยมีไหมแบบเนี้ย
มีถ้าเราเล่นเรื่อง
นี่ดูดิดูดิ <laughs> เหมือนการ์ตูนที่เธอบอก
เหมือนไฟฟ้าสถิตอ่ะ
ตลอดเวลา มีแม่เขา
อืม
มีสีผมวันนี้ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวน้องก็คงจะหายไปเองนะจ๊ะ
ขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com ด้วยนะจ๊ะ